สวัสดีสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับตลอดจนประชาชนที่ติดตามการประชุมครม.ในแต่ละครั้ง ในวันนี้ด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องที่ผมอยากกลับไปให้ทราบก่อนนะครับ เรื่องแรกคือในเรื่องของการทำงานในปัจจุบันนั้นเราได้มีการปรับปรุงวิธีการทำงานของรัฐบาลของครม.และของหน่วยงานนะครับโดยให้มีการติดตามกำกับดูแลเพิ่มมากขึ้น แล้วทำงานนอกจากการฟังก์ชันแล้วยังเป็นงานในเรื่องของการบูรณาการด้วยในเรื่องงบประมาณโครงการและย้ำในเรื่องของการสื่อสารสองทางการจัดทำโครงการนั้นทำจากบนลงล่างที่เรียกว่า top down และ bottom up ขึ้นมาด้วย คือรับฟังเสียงประชาชนมีความต้องการอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับให้มันตรงกันซะ นะหลายอย่างรัฐบาลจะทำในเรื่องของโครงสร้างหลักๆนะครับความเชื่อมโยง หรือ การบริการกฎหมายต่างๆให้สามารถดำเนินการได้ ในส่วนข้างล่างทำขึ้นมาก็เป็นเรื่องของความต้องการของประชาชนขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องให้เกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นมารัฐบาลยินดีนะครับรับข้อมูลต่างๆทั้งหมด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องกระตุ้น ทั้งส่วนราชการต่างๆข้าราชการทุกคนนะครับ ให้มีการตรวจงานมีการติดตามประเมินผลนะครับในเรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องของการร้องเรียนการทุจริตก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะเราจะทำโครงการงบประมาณเป็นจำนวนมากในแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีความรับผิดชอบในแต่ละระดับไม่ว่าจะส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น แล้ววันนี้ผมก็ให้ความสำคัญกับท้องถิ่นมากเพราะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงนะครับรัฐบาลก็ต้องดูแลทุกภาคส่วนนะครับความเป็นความรับผิดชอบโดยภาพรวมอยู่แล้ว เรื่องต่อไปในเรื่องของที่เรื่องที่น่ายินดีนะครับเมื่อเช้าก็ได้พบกับสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับได้เข้ามาขอบคุณรัฐบาลในการสนับสนุนให้มีการแข่งขันแบดมินตัน3รายการระดับโลกนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีต่อชื่อเสียงของประเทศของเราที่สามารถจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลกได้ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดอยู่นะครับแล้วก็หลายอย่างที่ต่างประเทศก็จะนำไปเป็นแบบอย่างในการแข่งขันกีฬาต่อไป ในช่วงสถานการณ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงของประเทศไทย นะครับในการสามารถดำเนินการให้ทุกอย่างมีความสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนายกสมาคม แบดมินตันแห่งประเทศไทยและผู้ที่เกี่ยวข้องโดยทุกคนนะครับรวมความไปถึงส่วนราชการต่างๆศูนย์โควิดต่างๆเข้าไปช่วยเหลือดูแลในส่วนตรงนี้ด้วยขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ เรื่องต่อไป เรื่อง สถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศนะครับก็เพื่อทราบนะครับดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนมกราคม 2564 อยู่ที่ระดับ 83.5 นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีขึ้นนะครับทุกอย่างมันก็ลดลงแล้วก็จะดีขึ้น ลดลงก็ลดลงอย่างช้าๆผมเคยกราบเรียนมาหลายครั้งแล้วนะครับ การส่งออกรถยนต์ขยายตัวนะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจก็แนวโน้ม ปี 64 นะครับก็น่าจะดีขึ้นไปตามลำดับนะครับ หลายอย่างด้วยการที่เกี่ยวข้องจากมาตรการที่รัฐได้ดูแลไปไม่ว่าจะโครงการต่างๆลงไป ซึ่งโครงการต่างๆเหล่านี้ก็มีผู้ที่ส่อเจตนาทุจริตอยู่หลายเรื่องด้วยกันผมได้ย้ำไปในครม.ไปแล้วจะต้องตรวจสอบเอาคนเหล่านี้มาลงโทษให้ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทำให้โครงการต่างๆที่ดีของเราเนี่ยเสียหายนะครับเราพยายามทำทุกอย่างให้คนประมาณ40ล้านคน ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักนะครับแต่เราพยายามทำอย่างเต็มที่ มาตรการการเงินเราก็ออกเพิ่มเติมไปแล้วในการแบ่งเบาภาระหนี้สินของผู้ประกอบธุรกิจและประชาชนรายย่อยนะครับอันนี้ก็ขอให้ติดตามคำชี้แจงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ เศรษฐกิจต่างประเทศก็มีหลายประเทศที่ลดลงต่ำสุดในรอบหลายๆปีนะอันนี้ผมคงไม่พูดกล่าวถึงประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ สินค้าเกษตรที่ราคาเพิ่มขึ้นได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินาปีข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 14-15% ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หัวมันสำปะหลังสดคละปาล์มทลายน้ำหนักมากกว่า15กิโลกรัมยางแผ่นดิบชั้น3และไก่รุ่นพันเนื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นเป็นรายเดือนรายไตรมาสอะไรก็ว่าไปนะครับก็หวังว่าคงจะมีเป็นผลดีกับเกษตรกร ผู้ประกอบการผู้ผลิตด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็ขอขอบคุณประชาชนนะครับในการแจ้งเบาะแส ให้กับรัฐบาลให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับก็หลายอย่างที่มี ข้อมูลสำคัญนะครับซึ่งผมก็จะนำเข้าไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ อันนี้ขอบคุณประชาชนอย่างแท้จริงนั่นคือการใช้ อำนาจ นะของประชาชน นะครับอำนาจในการบริหารและการแผ่นดินไปด้วยกันนะครับทุกคนเข้าถึงในเรื่องของกระบวนการร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความมันก็ทำทุกอย่างมันเร็วขึ้นมันจะครอบคลุมปัญหาทุกปัญหาได้ก็ขอให้เข้าช่องทางที่ถูกต้องนะครับเพราะนั้นบางทีส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ไปเข้าทางสื่อไปเข้าทางอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างมันต้องเข้ามาพิจารณาให้เหมาะสมนะครับว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรนะครับ ในเรื่องของราคาสินค้าผมก็ย้ำไปแล้วว่าขอให้กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่เข้าไปตรวจสอบการขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผลที่เพียงพอนะอาจจะ สุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดในเรื่องของการ ขึ้นราคาสินค้าเพื่อจะหวังเงินในมาตรการคนละครึ่ง แล้วก็อาจจะมี ทั้งข้าราชการหลายๆประเภทนะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้ นะครับเห็นใจคนมีน้อยบ้างนะครับถึงแม้ว่าเขาจะยากลำบากในขึ้นทะเบียนวันนี้ก็หาวิธีการในการแก้ปัญหาไปได้มากพอสมควรเข้าถึง คนที่มาไม่ได้จริงๆก็ไปที่บ้านนะหรือให้คนมาช่วยต่างๆเราเนี่ยปัญหาทุกปัญหาต้องแก้ไข ในสิ่งที่มันจำเป็นต้องทำทำไมถึงต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นมันมีเหตุผลของมัน แล้วเมื่อทำแล้วมันเกิดปัญหาก็ต้องแก้ไปให้เร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานในระดับพื้นที่กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงอื่นๆด้วยนะครับต้องมีการตรวจสอบติดตามประเมินผล นะอย่าให้เกิดข้อบกพร่องการทำงานของเราต้องตรวจสอบได้นะครับอีกเรื่องในการใช้การ ประชาสัมพันธ์เนี่ยมีหลายช่องทางด้วยกันนะครับวันนี้นายกก็เพิ่มช่องทางอีกอันก็คือพอดแคสต์นะครับซึ่งจะออกนะในสัปดาห์ถ้ามันก็จะทุกสัปดาห์นะครับเพื่อให้ทุกคนได้ทราบถึงความก้าวหน้าในการทำงานของรัฐบาลในภาพรวมนะครับสิ่งที่แพร่ไประยะแรกนั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นสะพานเป็นไฟฟ้าเป็นต่างๆ หรือการคมนาคมต่างๆนะครับวันหน้าเราก็จะเพิ่มเติมเรื่องน้ำเรื่องการดูแลผู้มีรายได้น้อยนะครับในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ก็กำลังสังเคราะห์ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาเพราะเราทำมานานแล้ว เพียงแต่ว่าต้อง สรุปผลงานที่เป็นรูปธรรมให้มากที่สุดเกิดข้อเปรียบเทียบกันในช่วงที่ผ่านมามันก็มีความก้าวหน้าในแต่ละปีแต่ละปีไปตามลำดับนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นการทำเพื่อนำข้อมูลเข้าไปในสภาในการอภิปรายเท่านั้น ขอบคุณข้าราชการทุกส่วนประชาชนทุกส่วนที่ได้เข้าฟังและติดตามนะครับในส่วนที่เป็นประโยชน์รัฐบาลก็นำมาแก้ไขนะครับมาดำเนินการในทุกมิตินะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องเกษตร BCG วันนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆกันแล้วกันนะครับในส่วนของวันนี้มีการพิจารณาเรื่องคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลเข้ามาเราต้องมาดูที่ว่ามันจะแก้ปัญหาในเรื่องของการเผาอ้อยได้อย่างไร เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกากน้ำตาล ใบอ้อยใบต่างๆเดี๋ยวผมจะให้สำนักงานโฆษกได้ชี้แจงเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้โฆษกรัฐบาลชี้แจงมาว่ามันทำประโยชน์อะไรได้บ้างมันจะเพิ่มมูลค่ามาได้อย่างไร นะครับขณะเดียวกันเราก็ตอบสนอง ในวาระของโลกด้วยโดยเฉพาะยิ่งในวันนี้ สถานการณ์ต่างประเทศในเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงมี ความน่าเป็นห่วงอยู่หลายอย่างด้วยกันหิมะละลาย และกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นนะ ในเรื่องของ น้ำทะเลเข้ามาในประเทศไทยในฝั่งนะครับทุกประเทศเจอหมดนะครับ เรื่องของน้ำประปาหรือน้ำที่กร่อยเนี่ยมันเนื่องจากน้ำทะเลหนุนเนื่องเข้ามาแล้วน้ำต้นทุนในการผลักดันระบบนิเวศเนี่ยมันมีน้อยนะครับจากสถานการณ์ฝนด้วยอะไรด้วย มันมาเป็นช่วงๆนะครับเพราะนั้นก็วันนี้รัฐบาลก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าเราจำเป็นต้องจัดสร้างประตูน้ำเพิ่มเติมใน เส้นทาง สายสำคัญนะครับเพราะเดิมนั้นมันอาจจะมีน้อยเกินไปแล้วก็ชำรุดด้วยทำมานานและทำมาน้อยวันนี้เราจะเร่งรัดตรงนี้มาเพื่อจะเก็บกักน้ำไว้ได้และเพื่อจะระบายน้ำไว้ได้เมื่อมันมีปัญหานะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการดำเนินการใช้งบประมาณจำนวนมากพอสมควรนะครับรัฐบาลไม่เคยหยุดยั้งในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับมายาวนาน นะเดี๋ยวสรุปตรงพอดแคสต์หรือสรุปโดยกระทรวง ก็จะมีการชี้แจงต่อไปนะครับให้เห็นทราบถึงความก้าวหน้าในทุกๆเรื่องทุกประเด็นนะครับ มันสรุปทีเดียวไม่ได้หรอกนะวันนี้ก็ย้ำไปว่า ทุกวันก็มีการทำงานของกระทรวงอยู่แล้วนะก็เล่าให้กับประชาชนฟังว่าทำอะไรอยู่ แล้วอะไรที่มันเสร็จแล้วอะไรที่กำลังจะทำอยู่อะไรคือปัญหา ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดการยอมรับเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับจาก รัฐบาลลงไปและจากข้างล่างขึ้นมาถึงรัฐบาลเพื่อนำสู่การแก้ปัญหาประชาชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของเราทำให้ประชาชนของเรามีรายได้ที่เพียงพอ นะสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับหลายอย่างต้องประกอบกันนะครับ เรื่องที่ สำคัญอีกเรื่องนึงคือเรื่องโควิด วัคซีนโควิด -19 ว่าผมกราบเรียนอีกครั้งไม่ใช่วัคซีนของผมไม่ใช่ของนายกเป็นของประชาชนทั้งประเทศ นะเป็นการอนุมัติในครม.ร่วมกันในการจัดหาวัคซีนซึ่งวันนี้ก็ได้มา2ยี่ห้อแล้วก็กำลังตามมานะครับหลายๆวัคซีนกำลังจะตามมาเพราะจำเป็นต้องให้เขามาขึ้นทะเบียนที่อย.ก่อนนะครับถ้าอย.แล้วเนี่ย การหลังจากนี้ไปแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมฉีดโดยภาคเอกชนนำเข้ามาแล้วก็ฉีดโดยเอกชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับรัฐบาลไม่ได้ไปปิดกั้นตรงนี้นะเพียงแต่ขอระยะแรก นี่ผ่านไปนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวก็เข้าไป ทุกคนก็สามารถเสนอเข้าไปขอรับรองจากอย.ได้ก็จะฉีดเพิ่มเติมมาดีซะอีกนะที่เรามีวัคซีนมากกว่าจำนวน 65 ล้านโดสที่เราเตรียมการไว้ในปัจจุบัน นะครับหลายบริษัทเสนอเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังส่งเอกสารมาไม่ครบไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็ตาม พร้อมกันนั้นเราก็ได้ติดตามสถานการณ์ความคืบหน้า นะที่เกิดขึ้นในการใช้ในต่างประเทศด้วยนะครับผมคิดว่าวัคซีนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การท่องเที่ยวหรือการประกอบการธุรกิจมันดีขึ้นนะ มันจะมีเรื่องการฉีดวัคซีน ถ้าฉีดเพิ่งแล้วมีใบรับรองแล้วเข้ามาในประเทศก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกักตัว นะเพียงแต่ต้องติดตามว่าไปที่ไหนอะไรยังไงเผื่อมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นรัฐบาลต้องคิดอย่างรอบคอบนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องการแก้ปัญหาพิพาทอันนี้จาก PPTV นะครับเจ้าหน้าที่กับชาวกะเหรี่ยงบางกลอย นะครับ ท่านก็เป็นห่วงเรื่องปัญหาชาติพันธุ์เราเป็นห่วงมาโดยตลอดทุกรัฐบาลก็เป็นห่วงเรื่องนี้มานะครับก็ดูแลอย่างเต็มที่วันนี้ยืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเหมือนในอดีตนะครับจะว่าโดยกฎหมายด้วยพยานหลักฐานข้อเท็จจริง และจะดูแลชาวบางกลอยที่มีที่อาศัยที่ทำกิน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราก็ย้ายออกมาตั้งหลายปีมาแล้วนะในหลายพื้นที่ด้วยกันทั้งก่อนหน้านั้นแล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านมาก็จะต้องดูแลทุกจุด นะแต่การที่จะ ไปสร้างความแย้งซึ่งกันและกันโดยมุ่งหวังผลประโยชน์อย่างอื่นเนี่ย ผมว่าไม่เหมาะไม่สมควรนะครับก็ทำยังไงเราจะ แก้ปัญหาในสิ่งที่เราแก้ไปแล้วครั้งที่หนึ่งมันก็เกิดปัญหา ซ้อนขึ้นมาอีกทีนึง นะเราก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยนะครับและทำยังไงไม่ให้เกิดอีกนะหลายๆประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเอกสารที่ดินทำกิน ซ้อนทับกันอะไรกันก็แก้ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น เพราะรู้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็มีรายได้น้อยอยู่แล้วนะ แล้วมันเรื่องของการที่มันเดินหน้ามันเกิดขึ้นมานานแล้วก็ต้องค่อยแก้ไปด้วยวิธีการที่เหมาะสมแต่ผมยืนยันว่าจะทำให้เกิดผลประโยชน์ผลกระทบ กับประชาชนน้อยที่สุดนะครับ เรื่องต่อไปเรื่อง ไทย PBS อีกนะครับถามมาเรื่อง พรรคร่วมมาพูดคุยถามนายกถามพลเอกประวิตรผมไม่ตอบตรงนี้นะเพราะไม่มันเป็นเรื่องของพรรคการเมือง นะหัวหน้าพรรคแต่ละพรรคก็ไปว่ากันนะครับ ผมห่วงปัญหาขัดแย้งภายในพรรคผมห่วงปัญหาขัดแย้งของรัฐบาลภายในครม.ของผมฉะนั้นเรื่องอื่นเป็นเรื่องของพรรคการเมืองก็บริหารกันไปนะครับแต่ผมยืนยันว่าทุกพรรคการเมืองพรรคร่วมมาก็ยังร่วมมือกับรัฐบาลดีอยู่ร่วมมือกับผมดีอยู่ทุกพรรคนะครับทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าใจ เรื่องสถานการณ์ในเมียนมาวันนี้มีความเข้มข้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะเราก็ไม่ต้องการให้มีการ หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยหรือข้ามแดนเรากลับไปที่โน่น เราวันนี้เราเพิ่มมาตรการอย่างเข้มงวดตามแนวชายแดนพื้นที่ตอนในของเราและประสานกับรัฐบาลเมียนมาในปัจจุบันนะครับในการจัดกำลัง มา ตรวจสอบกวดขันเฝ้าระวังในชายแดนที่ตรงข้ามกับเราด้วยนะครับโดยเฉพาะช่องทางที่ มักจะถูกลักลอบเข้าไปเสมอมานะครับบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่มีน้ำนิดหน่อยกั้นอยู่เท่านั้นเอง นะลุยข้ามไปน้ำตรงไหนก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไป จัด มาตรการเพิ่มเติมมาแล้วก็ประสานฝ่ายเมียนมาให้ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับต้องยิ่งการข้ามแอบข้ามไปเล่นการพนันบ้างอะไรบ้างทำนองนี้นะ แล้วเรื่องของการลักลอบแรงงานที่ผิดกฎหมายผมยืนยันนะครับไม่สนับสนุนการกระทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ไทยพีบีเอสถามมาเรื่องอะไร ผลการเลือกตั้งส่งผลให้มีการพิจารณายกเลิกสิทธิบัตร มันเกี่ยวข้องอะไรผมไม่รู้เลือกตั้งอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยคำถามมามัน กรุณาไปปรับปรุงมาสมัยนะ ไม่มีอะไรที่มันจะตอบได้เลยถามมาเนี่ย เรื่อง อุตสาหกรรมที่ชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงการที่เราได้จัดตั้งขึ้นมานะมันมีหลายโครงการด้วยกันในหลายพื้นที่ด้วยกันตามนโยบายของเราที่จะแก้ปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ของเราใน3จังหวัดและ4อำเภอของสงขลา โครงการจะเป็นโครงการหนึ่งในโครงการเหล่านั้น เพราะนั้นก็ต้องไปทบทวนดูวันนี้ไม่ใช่ว่าจะยุติหรือไม่ยุตินะวันนี้ก็ได้แต่งตั้งกรรมการคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเมืองต้นโครงการเมืองต้นแบบของอำเภอชนะจังหวัดสงขลาไปแล้วนะครับก็ต้องหาวิธีการดำเนินการว่าจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้ เพราะผลประโยชน์มันเกิดกับประชาชนเพราะฉะนั้นใครจะได้ประโยชน์ใครจะเสียประโยชน์ใครจะทุจริตไปว่ากันมาตามกระบวนการ นะครับ เรื่องคลับเฮาส์ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ วันนี้ผมก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้ติดตาม นะความเคลื่อนไหวในเหล่านั้นติดตามตามกฎหมายนะ ในเมื่อท่านฟังได้ผมก็ให้ ราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาฟังได้เหมือนกันนะเพื่อจะได้ชี้แจง ให้ถูกต้องในกรณีที่มีการบิดเบือนนะครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะว่าไงนะครับ ใครจะเข้ามาพูด ก็แล้วแต่ นะผมถือว่าวันนี้มันก็เป็นเรื่องของโลกใบใหม่โลก ยุคใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องดูที่ว่าอะไรที่มันทำให้บ้านเมืองเราสงบสุขมีเสถียรภาพนะไม่งั้นทุกอย่างก็วุ่นวายไปหมดอะ สับสนโอลหม่านไปหมดประชาชนก็เสียขวัญ นะต้องนึกถึงประชาชนเขาบ้างนะเขาจะเสียประโยชน์อย่างไรในการกระทำที่มันไม่ถูกต้องของท่าน นะนั่นคือ เสรีภาพสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยทั่วไปตามรัฐธรรมนูญ ที่เป็นของปวงชนชาวไทย ไม่ใช่ของประชาชนปวงชนคือคนทั้งหมดของประเทศเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ เรื่องวัคซีนพูดไปแล้วนะช่อง7เนี่ยกะพี จะฉีดคนแรกหรือเปล่าคนที่สองหรือคนที่สามหรือฉีดอะไรกระพี้ทั้งนั้นน่ะ คำถามแบบนี้ผมว่ามันเป็นกระพี้ สิ่งที่เราได้ยินดีร่วมกันคือเรามีวัคซีนให้สำหรับฉีดแล้วการจะฉีดให้ใครเป็นเรื่องของคณะกรรมการพิจารณาขึ้นมา และขึ้นอยู่กับการสมัครใจของใครเป็นผู้ฉีด ก็เท่านั้นเอง นะประชาชนทุกคนก็มีส่วนร่วมแล้วเขาก็เปิด ช่องทางให้แล้วใครประสงค์จะฉีดสมัครใจก็ส่งรายชื่อขึ้นมาที่กระทรวงสาธารณสุขก็เปิดช่องทางตรงนี้ไปอยู่แล้ว เท่าที่ทราบว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะฉีดไว้ใจส่วนหนึ่งก็ลังเลอยู่ส่วนหนึ่งก็ไม่ฉีดนะรอดูสถานการณ์ไปก่อนก็เป็นเรื่องความสมัครใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือรัฐบาลก็ต้องเตรียมวัคซีน ให้พร้อมสำหรับคนทั้งประเทศโดยทยอยรับมาทยอย จัดหาอย่างอื่นมา ทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนต่อไปด้วยนะครับผมไม่ได้ปิดกั้นใครแต่แรกก็จำเป็นต้องฟังข้อสังเกตหรือข้อมูลมาจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยถึงความปลอดภัยถึงในหลักการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ฝากภาคเอกชนด้วยนะครับใครที่จะนำเข้าอะไรเข้าก็ขออนุมัติให้มันถูกต้องขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องตามระเบียบต่างๆทั้งหมดนะครับ เรื่องศาลอาญาผมไม่ตอบเป็นเรื่องของศาลอาญาเป็นเรื่องของศาลผมบอกกี่ครั้งแล้วเขาจะตัดสินยังไงก็เรื่องของท่าน เป็นองค์กรอิสระนะครับ รัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารไปก้าวล่วงไม่ได้ทั้งสิ้น นะต่างฝ่ายต่างต้องไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้นต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของทุกคนคือทำให้ประเทศชาตินี้ปลอดภัยสงบสุขมีเสถียรภาพได้รับความเชื่อมั่นจากต่างประเทศมีผลในเรื่องของการเศรษฐกิจการค้าการลงทุน ทุกคนต้องช่วยกันทั้งหมดนะครับ เรื่อง รัฐมนตรีเรื่องต่าง ผมยังไม่มี เป็นเรื่องของผมผมก็คิดมาตลอดถ้าผมจะทำอะไรต่างๆผมก็ไม่พูดก่อนอยู่แล้วนะ ผมจะดูติดตามผลงานมันมีหลายอย่างที่ต้องปฏิรูปกันทั้งหมดนะ วันนี้ผมว่าความขัดแย้งบางทีมันเอาความขัดแย้งเก่าๆมานะผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะแต่ผมบอกว่ามันต้องมาพิสูจน์ทราบไปชัดเจนอะไรที่มันถึงศาลก็ศาล อะไรที่ต้องประเมินโดยผมที่เป็นนายกรัฐมนตรีหัวหน้ารัฐบาลก็ผมก็ประเมินถึงผมเองเพราะผมสั่งการเข้าไปหลายๆเรื่องนะครับทุกกระทรวงนั่นแหละครับนะและทั้งหมดต้องไปสู่กลไกของในการ บริหารของรัฐบาล พรรคร่วมนะครับซึ่งทุกคนก็มีเจตนารมณ์มุ่งมั่นอันเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นคำถามที่มันกระพี้ ขอให้ลดลงหน่อยก็แล้วกันกระพี้รู้จักใช่ไหม ที่มันเปลือกนอกของต้นไม้อะที่มันลุยๆลงมาทุกวันเนี่ยแต่แก่นมันอยู่ตรงไหนถามตรงแก่นตรงนั้นนะ แล้วก็อะไรที่มันจะสร้างความขัดแย้งโดยที่มันยังไม่ได้ข้อเท็จจริงผมว่าขยายความไปก็เท่านั้นนะมันอยู่ในกระบวนการตรวจสอบได้ทั้งหมดอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจะต้องทันทีบางทีมันปัญหามันทับซ้อนกันหลายปัญหาด้วยกัน อย่าทำให้เป็นเมืองไม่สงบก็แล้วกันนะถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้ข้อเท็จจริง นะต้องมีการตรวจสอบทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ